853 ไทยเบฟเชื่อในพลังของการร่วมมือเพื่อคืนน้ำสู่โลกและสร้างสมดุลที่ดีให้กับสิ่งแวดล้อมและชีวิตของพวกเรา ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
สนับสนุนโดย เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎ กาแลน 3 in 1 มาไม้ไหนก็เอาอยู่จากอุไรเพน ยาเป่าคอ ซาจินซีกวาส่วน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติแก้แผลในปากและลิ้น ยูโรปัง พกไปกินได้ทุกที่ ยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา Car for Cash ลดดอกเบี้ยลงเริ่มต้น 0.24% ถึง 31 ธันวาคมนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ติดตามทุบโต๊ะข่าวอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมนะคะ 2568 เป็นอีกหนึ่งวันในหน้าประวัติศาสตร์ของปวงชนชาวไทย ซึ่งวันนี้หัวใจของทุกคนนั้นรวมเป็นหนึ่งเดียว โดยเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ได้เสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ ทางด้านของสมเด็จพระนางเจ้า
ไหมถ้ามีผ้าไหนทอมาสิแล้วพระองค์ท่านก็รับซื้อแล้วมาตัดเป็นฉลองพระองค์ที่สวยงามจริงๆ
เป็นสตรีที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งกายดีที่สุดในโลกท่านหนึ่งคุณผู้ชมคะและเมื่อฝ่าพระบาทเหยียบย่างลงไปในพื้นที่ไหนคือการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ให้เติบโตขึ้นมาเช่นทุกวันนี้ขอพักแป๊บหนึ่งเพราะว่าช่วงหน้ากลับมาล่าสุดวันนี้ ผู้นำโลกก็ร่วมแสดงความอาลัยแสดงความเสียใจกับคนไทยด้วยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บินมามาเลเซียเพื่อจะมาเป็นพยานลงนามสนธิสัญญาสันติภาพใช่ไหมไทยกัมพูชาก็ก่อนที่จะเริ่มเรื่องทั้งหมดเห็นบอกว่าได้ร่วมแสดงความเสียใจกับประชาชนคนไทยด้วยเดี๋ยวกลับมาตามต่อช่วงหน้าค่ะ
ครับ
เมจิ High Protein Active ใหม่ ดี ลองดู มีโปรตีน 32 กรัม แคลเซียมสูง และมีคอลลาเจน Type 2 เมจิ High Protein Active
ดื่มเลย โรลเลอร์โคสเตอร์ มันฝรั่งทอดกรอบรูปวง อร่อยเข้มเต็มเต็มวงโรลเลอร์โคสเตอร์
โดนมีดบาด ปาดปิดแผลขนาดเล็กด้วย Liquid Plus พลาสเตอร์กันน้ำชนิดทาจากญี่ปุ่น เพียงทาเบาๆ ฟิล์มเคลือบติดแน่น ป้องกันน้ำและเชื้อโรค ไม่แสบแผลเมื่อโดนน้ำ Love Love กันน้ำติดแน่น ทา Liquid Plus จากญี่ปุ่น
นม UHT ตราหมี Prebio Plus DHA แม่ครับ เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี DHA มาแล้วพรีเมียมสแตมป์ Hello ฮิวใจคอลเลกชันพวงกุญแจคู่คิวแลก1ได้ถึง2มี2ลายให้สะสมใช้สแตมป์79 บาทบวกเงิน 1 บาทรีบมาแลกของพรีเมียมวันนี้ถึง 23 พฤศจิกายน 2568 ที่ 7-Eleven
ร็อกหินหรือว่า
ประโยชน์เต็มกล่อง S26 Omega Plus
ซอสปรุงอาหารแม็กกี้เปลี่ยนโฉมใหม่ สวย จับกระชับมือทำจากซอสถั่วเหลืองที่หมักด้วยวิธีธรรมชาติ การันตีความหอม อร่อยเหมือนเดิมทุกขวดแม็กกี้โฉมใหม่ หอมอร่อยเหมือนเดิม
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียมสูง
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย
แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงิน สมัครง่าย อนุมัติไว วงเงินสูงสุดไม่เกิน 300,000 บาท กู้เงินอุ่นใจ กู้ได้ที่ Promise
เลือก S26 Gold Pro UHT สูตรที่เหนือกว่าสูตรเดิม ประตูสู่การเรียนรู้ของลูกอยู่ที่คุณเลือก ให้เขาลองค้นหา
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
พูดสิ แม่
การเรียนรู้เล็กๆของลูกยิ่งใหญ่เสมอ แม่ให้ทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ แล้วเลือกเสริมเขาทุกวันด้วยซิริแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้องดาลี่ Double Action มีดาลี่มินสกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย 99%ปากหอมทันที ต้องดาลี่ Double Action ใช้เลย เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียมสูง
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดมยาดมตราไผ่คู่
มิชลินคิดค้นนวัตกรรมใหม่อีกครั้ง ด้วยเทคโนโลยีมิชลินอะคูสติกช่วยลดเสียงรบกวนในห้องโดยสาร ด้วยการดูดซับเสียงและแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนน มิชลิน Motion for Life
ร็อกหินหรือว่า
ประโยชน์เต็มกล่อง S26 Omega Plus ฟันโอ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ ฟันโอ ฟันโอ อร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
นม UHT ตราหมีพรีไบโอพลัส DHA แม่ครับเขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี DHA
ใหม่กระต่ายบินโททรล มีตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกท้องเสียท้องอืดคลื่นไส้อาหารไม่ย่อยและไม่สบายท้องใหม่กระต่ายบินโททรลบรรเทา5อาการไม่สบายท้องอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เลือก S26 Gold Pro UHT สูตรที่เหนือกว่าสูตรเดิม ประตูสู่การเรียนรู้ของลูกอยู่ที่คุณเลือก ให้เขาลองค้นหา
Fortuner ความไว้วางใจที่ผู้นำเลือก ใหม่ Fortuner Leader G Plus Plus Function และระบบความปลอดภัยที่มากขึ้น Fortuner เริ่มเพียง 1,239,000 บาท
รับข้อเสนอพิเศษถึง 31 ตุลาคมนี้
แอลลี่ดื่มดีมอลแล้วไปลอง ลองดู ลองปะประลอง ลองไปเรื่อย
เรื่อย
มีให้ลองอีกเยอะ ดีมอลมีประโยชน์ พร้อมให้ลอง
สนับสนุนโดยยาดมตราไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่ น้ำมันเครื่องเอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
คุณผู้ชมคะความเคลื่อนไหวใหญ่วันนี้คือการประชุมที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย การลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพ สักทีระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งนายกรัฐมนตรีของไทย คุณอนุทินกับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน